แวะทานอาหารเจที่ร้าน S&P มีเมนูอาหารเจและมังสวิรัติทุกสาขา วันนี้สั่งเมนูข้าวอบน้ำเลียบเจ และเมนูข้าวกระเพราเห็ดเจ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเครื่องดื่มซื้อ 1 ฟรี 1 ที่
Wow.
S&P ทุกสาขาคนทานเจแวะไปชิมนะคะ ฝากกดติดตาม Jfoodmarket ศูนย์รวมวัตถุดิบปรุงอาหารเจส่งทั่วประเทศเพื่อไม่พลาดข่าวสารด้านอาหารเจ มังสวิรัติ vegan plant-based